วันนี้มาทำไข่ลวกอร่อยอร่อยกินกันนะคะ เริ่มต้นอันเอาน้ำตั้งไฟพอให้มันร้อนไม่ต้องเดือดนะคะ สังเกตได้จะมีฟองเกาะขอบหม้อ แล้วเราก็ค่อยๆเอาใส่ เอาไข่ใส่ลงไปทีละใบจนครบ อันนี้ใช้ได้กับไข่ทุกไซส์นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้เนี่ยช้อนหรือไม้พายคนๆไปทางเดียวกัน แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบในใจไปด้วยสามรอบเนี่ยพอครบแล้วก็ดับไฟ ทิ้งไว้ให้เย็น อันนี้เย็นแล้วนะมาดูผลงานกัน ลองใบแรกดูเป็นไง
อืม
น่ากินมากเลยเนี่ยไม่สุกมากนะคะเนี่ยนะคะมาดูอ่ามาดูอีกใบหนึ่งเป็นไงอ่าอืมอืมอ่านี่ก็น่ากินมากเลยนะคะนี่แคะให้หมด
กินได้เลยนะ
<laughs> ของอร่อยแคะให้หมดอ่าแล้วก็มามัมมัมกันเนี่ยเด็กๆจะชอบสูตรนี้มากเวลากินแล้วก็โรยเกลือนิดหน่อย
กินนะ
แล้วโรยพริกไทยนะคะเนี่ยน่าอร่อยไหม
ค่ะ น่ากิน
น่าอร่อยไหม เด็กๆก็รอหม่ำกันนะ ผู้ใหญ่กินก็โรยพริกไทยลงไปหน่อยนะ